อันความสุขหรือทุกข์เพราะเราสร้าง กรรมต่างๆให้ผลตามสนอง เราทำดีมีสุขสมใจปอง ทำชั่วต้องได้ทุกข์แท้แน่นอนเอ่ย สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้ทางรายการ เรื่องเล่า ลี้ลับ คติธรรม ขอหยิบยก
พระสารีบุตรเถระ เป็นพระอัครสาวกเบื้องขวา เป็นธรรมเสนาบดี และเป็นเอตทัคคะ ผู้เป็นเลิศด้านปัญญา ผู้ทรงมีคุณูปการอย่างยิ่งยวดต่อพระพุทธศาสนา พระสารีบุตรเมื่อแรกเกิดนั้นมีชื่อว่า อุปติสสะ เป็นบุตรของนางพราหมณี ชื่อสารี และนายวังคันตะพราหมณ์ ผู้เป็นหัวหน้าหมู่บ้านอุปติสคาม แห่งตำบลนาลกะ หรือตำบลนาลันทา ที่ท่านได้ชื่อว่าอุปติสสะ นี้เพราะเป็นบุตรแห่งสกุลอันประเสริฐสุด ในอุปติสคาม อุปติสสะนั้นมีน้องชายสามคน คือ พระจุนทะ พระอุปเสน พระเรวัตะ และมีน้องสาวอีกสามคน คือ นางจาลา อุปจาลา และศรีสุปจาลา ซึ่งล้วนออกบวชในพระบวรพุทธศาสนา และได้บรรลุเป็นพระอรหันตผล ในที่สุดทุกองค์ ในวันเดียวกันกับที่นางสารีพามณีได้กำเนิดอุปติสสะนั้น นางโมคคลานีพรามณี ในบ้านโกลิตะก็ได้กำเนิดบุตรชื่อว่าโกลิตะ หรือต่อมาคือ พระมหาโมคคัลลานะ เช่นกัน ครอบครัวของนางพามณีสาลีนั้น มีความมั่งคั่งสมบูรณ์ พร้อมมูลพอๆกับครอบครัวของโกลิตะ นิสัยใจคอ ของทั้งอุปติสสะและโกลิตะก็คล้ายคลึงกัน ท่านทั้งสองได้คบหาและเล่าเรียนจนจบสำเร็จศิลปศาสตร์ทุกอย่างด้วยกันมาตั้งแต่เล็กๆจนเติบใหญ่ นอกจากนี้ครอบครัวทั้งสองก็ยังเป็นสหายเกี่ยวเนื่องกันมาถึงเจ็ดชั่วโคตร ทั้งสองจึงเป็นเพื่อนรักกันอย่างยิ่ง วันหนึ่งอุปติสสะและโกลิตะ ไปเที่ยวเล่นในงานรื่นเริงประจำปีในกรุงราชคฤห์ แต่มิได้มีความสนุกสนานอย่างเคย เพราะญาณปัญญาเริ่มแก่กล้า พิจารณาหาสาระในมหรสพและชีวิต เกิดความสลดใจขึ้นว่า ไม่เห็นจะมีอะไรควรดูควรได้จากมหรสพนี้ คนที่แสดงเหล่านี้ทั้งหมดมีชีวิตไม่ถึงร้อยปี ก็จะล้มหายตายจากกันไป เราทั้งหลายควรแสวงหาโมกขธรรม เครื่องหลุดพ้นจากบ่วงเช่นนี้ สองวันต่อมาจึงพากันไปบวชในสำนักของสัญญชัยปริพาชก ณ กรุงราชคฤห์นั่นเอง และสำเร็จการศึกษาในสำนักนั้น โดยใช้เวลาเพียงสองสามวัน เมื่อจบแล้วก็ออกจากสำนัก แต่ก็ยังไม่พึงพอใจ เพราะเห็นว่าความรู้จากสำนักนั้น หาใช่ที่ตัวตนค้นหาไม่ จึงตกลงแยกกันไป ตามหาครูผู้สามารถสอนความจริงของโลก ให้ประจักษ์ได้อย่างแท้จริง และสัญญากันว่า หากผู้ใดระหว่างเราสองคน ใครได้บรรลุอมตะธรรมก่อน ผู้นั้นจงบอกแก่อีกคน ในสมัยนั้น องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงบรรลุ พระปรมาภิสัมโพธิญาณแล้ว ทรงประกาศพระธรรมจักอันวร แล้วได้ส่งพระสาวกออกประกาศคำสอน ส่วนพระองค์ประทับอยู่ที่พระเวฬุวันมหาวิหาร ในกรุงราชคฤห์ พระอัสสชิผู้เป็นหนึ่งในพระปัญจวัคคีย์หลังจากได้ฟังพระธรรมเทศนา จากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จนบรรลุอรหันตผลแล้ว วันหนึ่งท่านได้ถือบาตรและจีวร ไปสู่กรุงราชคฤห์ เพื่อบิณฑบาตแต่เช้าตรู่ อุปติสสะ ได้พบกับพระอัสสชิเถระก็เกิดความประทับใจในอิริยาบถน่าเลื่อมใส สำรวมดี ของท่านพระอัสสชิเถระ ผู้มีอินทรีย์ฝึกดีแล้ว จึงเกิดความคิดว่าท่านผู้นี้จะเป็นพระอรหันต์ จึงได้ตามท่านพระอัสสชิเถระไปข้างหลัง รอคอยโอกาสอยู่แล้วสอบถามว่าใครเป็นพระศาสดาของท่านพระอัสสชิและสอนอย่างไร ท่านพระอัสสชิเถระได้แสดงความลึกซึ้งในคำสอน ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุ พระตถาคตทรงแสดงเหตุแห่งธรรมเหล่านั้น และความดับแห่งธรรมเหล่านั้น พระมหาสมณะมีปกติทรงสั่งสอนอย่างนี้ เมื่ออุปติสสะได้ฟังก็ได้ดวงตาเห็นธรรมบรรลุโสดาบัน หลังจากนั้นอุปติสสะกราบลาพระอัสสชิ แล้วนำธรรมะที่ได้รับฟังมาไปบอกเพื่อนสนิทคือโกลิตะจนได้บรรลุโสดาบันเช่นเดียวกัน ทั้งสองได้ไปชักชวนสัญญชัยปริพาชก ให้ไปเข้าเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแต่สัญญาชัยปริพาชกปฏิเสธ ทั้งสองจึงได้พาปริพาชกสองร้อยห้าสิบคน ไปฟังธรรมจากพระพุทธองค์ หลังจากฟังธรรมครั้งนั้น ปริพาชกสองร้อยห้าสิบคน บรรลุอรหันตผล แต่อุปติสสะและโกลิตะ ยังคงบรรลุเพียงโสดาบันเช่นเดิม พระพุทธเจ้าทรงบวชให้ทั้งหมดด้วยวิธีเอหิภิกขุอุปสัมปทา ภายหลังบวชในพระพุทธศาสนาแล้ว ท่านอุปติสสะมีชื่อเรียกใหม่ว่า พระสารีบุตร ส่วนโกลิตะได้ชื่อว่า พระมหาโมคคัลลานะ